สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่ง จากคุณชายนะครับ วันนี้มีอาหารเมนู ไส้พะโล้ทรงเครื่อง น้ำจิ้มที่สูตรของเจ้าคุณนอหรือเจ้าคุณปู่นะครับ ที่รับ อร่อยอร่อยจะออกเหมือนน้ำจิ้ม ซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มทะเลทั่วไป แต่ญาติปรุงรสด้วยความกลมกล่อม บวกกับไส้หมูทรงเครื่องจะออกรสหวานรสเค็มนิด มันเข้ากันได้ดีนะครับ แล้วก็มีน้ำส้ม จะมี ใส่เกลือนิดหนึ่งครับเพื่อความเข้มข้นนะครับ จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไป ทีนี้ก็ ก็ นะครับ จะ แล้วไงก็นะครับ เดี๋ยวจะไปติดตามที่ร้านเพื่อนผมอีกครั้งนะครับ แล้วไงวันนี้เดี๋ยวผมรับประทานอาหารเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวแม่บ้านบ่นนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแม่บ้านทำไว้ให้นะครับ จากเราคุณชายเหมือนเดิมนะครับคุณชายแย้ครับครับ สวัสดีครับ